ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน ยาประจำบ้านยอดฮิตของไทยรายได้กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เมื่อท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้อง หนึ่งในยาสามัญประจำบ้านที่หลายคนต้องนึกถึงอันดับแรกนั่นก็คือยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน จึงไม่แปลกที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินมีส่วนแบ่งตลาดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้ให้บริษัทเติบโตขึ้นทุกปี เรื่องราวของยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินน่าสนใจอย่างไรมาดูกัน จุดเริ่มต้นยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน มีจุดเริ่มต้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คุณไร่เฮงเจียมจันยา และคุณสุนันท์เจียมจันยา สองสามีภรรยาได้เปิดร้านขายยาทั่วไปและยาแผนโบราณเล็กๆ บนถนนจักรวรรดิกรุงเทพ พอกิจการขยายตัวเติบโตขึ้น จึงจัดตั้งบริษัทห้างยาไทยจำกัดในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีการนำเข้ายาสำเร็จรูปและเครื่องมือการแพทย์จากต่างประเทศ ต่อมาสองสามีภรรยามีความคิดอยากผลิตยาแผนปัจจุบันขึ้นมาเองในประเทศ เพื่อลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศ โดยยาตัวแรกที่คิดค้นพัฒนาขึ้นมาคือยาถ่ายพยาธิภายใต้ชื่อวอร์ม ต่อมาเป็นยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน วางจำหน่ายในตลาดครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จนเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายเฮโมวิต ยาบำรุงเม็ดเลือดสีแดงเป็นครั้งแรกในไทยด้วย ชื่อและโลโก้กระต่ายบินมาจากปีเกิดของคุณสุนันท์คือปีกระต่าย ที่กระต่ายติดปีกเพราะเธออยากให้กระต่ายชนะเต่าเหมือนในนิทาน เลยติดปีกให้ เมื่อแบรนด์เริ่มดังคนยิ่งบอกต่อกันปากต่อปาก ยอดขายดีผลิตไม่ทัน ทำให้ต้องสร้างโรงงานผลิตเพิ่มขึ้น สอง แห่ง บนถนนอิสรภาพและถนนสุขสวัสดิ์เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เพิ่มมากขึ้น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง บริษัทได้ก่อตั้งบริษัท บีเมด ฟาร์มาซูติคอล จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือทำการตลาดและจัดจำหน่ายยาแผนปัจจุบัน ต่อมาได้เพิ่มลายสินค้าอีก สอง รายการคือ เฮโมวิต วิตามินผสมแร่ธาตุ ปัจจุบันใช้ชื่อ เฮโมวิตโกล และเฮโมวิตไซรัป ยาน้ำวิตามินรวมสำหรับเด็ก ปัจจุบันชื่อ เฮโมวิตคิส ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บริษัทได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นบริษัททัตตี้ดรักจำกัด ต่อมามีการเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทห้างยาไทย หนึ่งเก้าสี่สอง จำกัด ขยายกิจการก่อสร้างโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน ในนิคมอุตสาหกรรมสินสาครจังหวัดสมุทรสาคร ปรับสู่การเติบโตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริษัทห้างยาไทย หนึ่งเก้าสี่สอง จำกัด ได้ปรับเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทบอสฟาร์มาแคร์จำกัด ทำการวิจัยพัฒนาผลิตยาแผนปัจจุบัน และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร รวมถึงทำการตลาดและจัดจำหน่ายสินค้าทั้งหมดของบริษัท โดยอยู่ภายใต้การบริหารของทายาทรุ่นที่สาม เป็นหลานของคุณไร่เฮงและคุณสุนันท์ กลยุทธ์กระต่ายบิน การดำเนินธุรกิจภายใต้การบริหารของทายาทรุ่นที่สาม ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน นอกจากการควบคุมกระบวนการผลิตยาให้มีคุณภาพมาตรฐานแล้ว ยังดำเนินกลยุทธ์การตลาดรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง ไม่เคยทำมาก่อนนั่นก็คือ หนึ่ง การรีแบรนด์ตัวหนังสือให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงโลโก้เดิมเอาไว้ สอง ปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่จากเดิมเป็นขวดแก้วเปลี่ยนเป็นขวดพลาสติกเพื่อให้มีน้ำหนักเบาไม่แตกง่าย มีการทำขวดเล็กขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร ง่ายและสะดวกต่อการพกพา สาม ทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์นำดาราเป็นพรีเซนเตอร์สร้างภาพลักษณ์แบรนด์ให้ดูเด็กลงเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่มากขึ้น สี่ บริษัททำการวิจัยพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเสนอสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค รายได้เจ้าของยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน บริษัทบอสฟาร์มาแคร์จำกัดจัดตั้ง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปี หกสาม รายได้ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ล้านบาท กำไร ห้าร้อยสิบเก้าจุดหก ล้านบาท ปี หกสี่ รายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท กำไร หกร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านบาท ปี หกห้า รายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท กำไร หกร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท ปัจจุบันบริษัทมี สาม ผลิตภัณฑ์ วางจำหน่ายในตลาดคือ ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน เฮโมวิต และเฮโมวิตโก โดยยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับบริษัทมากที่สุด เราจะเห็นได้ว่าบริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้นทุกปี อาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมการกินของคนไทยกินเยอะกินไม่ตรงเวลาทำให้ต้องพึ่งยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ รายได้แต่ละปีพุ่งสูงกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท กำไร หกร้อย ล้านบาท นั่นเท่ากับว่าอัตรากำไรเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากเปรียบเทียบในด้านยอดขาย ถ้าบริษัทขายได้ หนึ่งพัน บาท ก็จะมีกำไรถึง ห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด